เรามีเนื้อค่ะ วันก็เลยจะทำแกงอ่อมนะคะทุกคน ซดน้ำร้อนๆ อากาศช่วงนี้นะคะ ต้องดูแลสุขภาพแบบมากๆเลยค่ะ เหมือนตัวเองจะเป็นไข้หวัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรากินอะไรแซ่บๆเพื่อให้มันไล่ไข้ค่ะทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อเย็นแล้ววันก็จะทำ อ่า เป็นอาหารกล่องด้วยนะคะ ก็อาหารกล่องสองสัญชาติอีกแล้วค่ะ มียังเรายังมีกะเพราอยู่นะคะ เราก็จะอ่อมแค่บางส่วน วันนี้จะทำ อ่อมหมูให้ทุกคนชมนะคะ เป็นเมนูที่อยู่ในร้านส้มตำทุกร้านค่ะ เข้าไปสั่งได้เลยจ้า ใครที่เป็นสาย สาวกรุงเทพ สาวใต้สาวเหนือนะคะ แกงอ่อมหมู แกงอ่อมเนื้อ แกงอ่อมไก่ค่ะ ไปสั่งกันได้เลยค่ะ พระเอกของแกงอ่อมก็คือผักชีลาวนะคะ แล้วก็ผักอื่นๆแล้วแต่ทางร้านใส่ค่ะ หลักๆคือต้องมีผักชีลาวกับต้นหอมเท่านั้นก็เป็นแกงอ่อมได้แล้วนะคะ นี่คือเครื่องปรุงผักที่เราเตรียมไว้ค่ะ ส่วนผสมวันนี้มีอะไรบ้าง นั่นคือเนื้อหมูที่สไลด์เป็นชิ้นๆนะคะ พระเอกของแกงอ่อมก็คือผักชีลาวค่ะ ต้นหอมค่ะ ส่วนผักแล้วแต่เราใส่เพิ่มได้เลยนะคะ นี่คือหลักๆคือเขาจะใส่ฟัก ใส่แฟง ใส่ฟักทองด้วยบางเจ้า แต่ที่นี่คือสวีเดนเราก็ใส่ซูกินี่นะคะ มีหอมแดงกับกระเทียมบุบค่ะ มีพริกสดค่ะ แล้วก็มีกะหล่ำปลีนะคะ และที่สำคัญก็คืออ่าเครื่องต้มนะคะ ก็จะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูด ซึ่งเรามีแบบแห้ง เราก็ใช้แบบแห้งนะคะ แช่น้ำค่ะ แล้วส่วนประกอบอื่นๆนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีปลาร้า รสดี น้ำปลา ผงชูรสถ้าเราต้องการ และที่สำคัญคือข้าวคั่วนะคะ นั่นคือแกงอ่อม เดี๋ยวไปชมวิธีการทำได้เลยค่ะ มาค่ะ ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ หอมแดงนะคะ กระเทียมบุบค่ะ วันนี้พริกใช้เป็นพริกซอยนะคะ พริกแดงซอย เอ่อ หั่นครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกแดงตอนหลังค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่รสดีเลยค่ะ เป็นเครื่องปรุงรสอย่างแรกที่เราใส่นะคะ หนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็เกลือดำนะคะ อีกปลายช้อนค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้เครื่องแกงหอมนะคะทุกคน ตอนนี้เครื่องแกงเริ่มหอมนะคะ มีกลิ่นหอมแล้วค่ะ น้ำเดือดแบบนี้เลยนะคะ แกงอ่อมนะจะคล้ายๆกับหมูจุ่มค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราจะเลือกใส่ผักที่ต้องใช้ความสุกก่อนนะคะ ส่วนหมูคือไม่ต้องต้มเปื่อยมากค่ะ สักน้ำเดือดๆแบบนี้ใส่ลงไปสัก สองสาม นาทีก็สุกแล้วนะคะทุกคน รับรองสุกแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราใส่ซูกินี่นะคะ แล้วก็กะหล่ำปลีลงไปก่อนค่ะ พอผักสุกคือไม่ต้องให้เปื่อยนะคะ แกงอ่อมก็คือผักจะไม่เปื่อย พอผักเริ่มแบบลวกๆนิดนึง เราก็จะใส่หมูนะคะทุกคน ลองทำทานดูนะคะ นี่คืออาหารอีสานและที่สำคัญก็คือเป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ คนไม่ชอบปลาร้าก็ไม่ต้องใส่เลยค่ะ เวลาสั่งตามร้านส้มตำไม่กินปลาร้าก็บอกสั่งแกงอ่อมไม่ใส่ปลาร้าได้เลยนะคะ พอหม้อเริ่มเดือดนะคะ ก็คือผักเราสุกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ปรุงรสได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะใส่หมูนะคะ ชิมนิดหน่อย อืม แค่นี้ก็แซ่บแล้วทุกคน เอ่อ อ่า เดี๋ยวเราเติมปลาร้านะคะ วันก็เลยอ่อนเค็มนิดนึงค่ะ ตอนนี้เราใส่เนื้อหมูได้เลยค่ะ ตอนที่น้ำเดือดๆแบบนี้นะคะ กดหมูลงไป แกงอ่อมหมูจะไม่สุกเปื่อยนะคะทุกคน แล้วก็ต้นหอมค่ะ พริกซอยค่ะ แล้วก็ผักชีลาวเดี๋ยวเราใส่ตอนที่รอบสุดท้ายที่เราจะปิดหม้อนะคะ ตอนที่เราจะปิดไฟค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ผัก ผักไม่เละนะคะ ผักจะออกเขียวๆค่ะ ปิดไว้สัก อ่า หนึ่งนาทีน้ำเดือดให้หมูสุก เดือดแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราปิดไฟได้เลยนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ แล้วก็ใส่ผักชีลาวลงไปค่ะ ตอนนี้ก็คือตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมและมาปรุงแกงอ่อมนะคะ เวลาเขาปรุงเขาจะปรุงพร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคน ตักเสิร์ฟเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกินตอนเย็นแล้วก็เราก็จะใส่ กล่องไปกินที่ทำงานนะคะ วันก็จะเตรียมเครื่องปรุงไปปรุงที่ทำงานค่ะ เพราะว่าข้าวคั่วนะคะ เวลาที่เราปรุงข้าวมันจะอืดเร็วมากค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ ปรุงพร้อมเสิร์ฟประมาณนั้นนะคะ วันนี้ชิมตอนเย็นเฉยๆนะ ก็ไม่เยอะ <laughs> ไม่ ไม่เยอะแต่แลดูเยอะมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เวลาเราปรุงก็คือใส่ข้าวคั่วค่ะ แบบนี้นะคะ แกงอ่อม แล้วก็ ปลาร้าค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเรามาชิมกันค่ะ นี่ค่ะ แกงอ่อมก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เวลาที่เราสั่งตามร้านส้มตำได้แบบนี้แน่นอนค่ะทุกคน แต่ไม่กินปลาร้าก็บอกแม่ค้าไว้นะคะว่าไม่ใส่ปลาร้าค่ะ ส่วนทางนี้หนักปลาร้ามากค่ะ ลูกอีสาน อาหารบ้านๆของเรา เสร็จแล้วค่ะ อืม แซ่บแล้วก็หวานผักมากเลยค่ะทุกคน เรามาชิมกันค่ะ อาหารอีสานคนไทยไกลบ้านนะคะ อื้อหือ อร่อยค่ะ กินแบบนี้มีแรง อยากเผ็ดก็กินพริกเม็ดแบบนี้ อืม หวานอร่อยมาก ผักหวานมากเลยนะคะ อืม คนอีสานอาหารบ้านๆที่สวีเดนวันนี้ก็พาชิมพาทำแกงอ่อมหมูค่ะ เป็นเมนูที่แนะนำเมนูเพื่อสุขภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทบจะไม่มีไขมันเลยนะคะ มีแต่โปรตีนกับผักค่ะ ก็ลองทำทานได้นะคะ บอกทุกอย่างทุกขั้นตอนครบหมดแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ